เฮ้ยทำอะไรเนี่ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย1,000 บาทเช็ดกระจกอะไรแพงขนาดนี้ ปล่อยนะไม่อยากจะแจ้งความนะปล่อย1,000ใช่ไหม ทีนี้ก็เจ้ากันแล้วนะ2,000นี่แกคิดจะปล้นกันหรือไงเนี่ยให้มันน้อยๆหน่อยเถอะถ้ายังไม่ยอมจบนะฉันจะโทรแจ้งความเดี๋ยวนี้แหละ แค่เนี้ย
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ ฉันว่าคุณรีบไปแจ้งความดีกว่าค่ะ
อะไรของคุณอีกเนี่ยฉันรีบอยู่
คุณรีบเหรอ หรือว่าคุณกลัวกลายเป็นคนผิดกันแน่คะ
คุณพูดอะไรของคุณฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
คุณทำอะไรไว้อ่ะ คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะคะ
แล้วพวกแกสองคนอ่ะมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดจริงอ่ะทำไมคุณถึงไม่กล้าแจ้งความล่ะคะ
ก็บอกอยู่ว่าฉันรีบอีกอย่างฉันไม่อยากมาเสียเวลากับพวกแกสองคนหรอกนะ
งั้นก็คงไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าฉันโทรแจ้งความไปแล้ว อีกสักพักเดี๋ยวตำรวจก็คงมาถึง
พี่คะขวดน้ำในมือเอาอยู่ไหมคะ
เฮ้ย มึงจะไปไหนก็ไปไป มึงเห็นไหมเนี่ย กูกำลังหาของอยู่ น่ารำคาญจริงๆ
น้องครับ เอาของพี่ก็ได้ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ พี่กำลังหาอะไรอยู่เหรอคะ
หากระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์กูหายเนี่ย มึงจะช่วยกูได้ไหม ถามอยู่นั่นแหละ
ใช่ใบนี้หรือเปล่าคะ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์กูไปอยู่กับมึงได้ไงเนี่ย มึงเป็นคนเอาของกูไปใช่ไหม
หนูไม่ได้เป็นคนเอาไปนะคะหนูเห็นมันตกอยู่ตรงโน้นนะคะ
แล้วทำไมเงินในกระเป๋าตังค์กูเหลือแค่ 3,000 กูจำได้ว่ากูใส่ไว้ 5,000 นี่มึงเป็นคนเอาของกูไปใช่ไหม
หนูไม่ได้เอาไปนะคะ
แต่ก็ช่างเหอะถือว่ากูทำบุญไปแล้วกัน
พี่คะแต่ว่าหนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
เฮ้ยแบงค์ย่อยหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วทำไมเงินในกระเป๋าตังค์กูเหลือแค่ 3,000 กูจำได้ว่ากูใส่ไว้ 5,000
หนูเห็นมันตกอยู่ตรงโน้นนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ที่ไม่มีแบงค์ย่อยเหรอคะ อันนี้ หนูให้นะ
อันที่จริงแล้ว มนุษย์เราก็ไม่ได้เลวร้ายกันทุกคนหรอกนะครับ
น้องครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ มึงเป็นใครเนี่ย
เอ้า คุณ
หมักสีดาเอ้ย นี่มันแบงค์ปลอมนี่ครับน้อง
ฮะ มันจะเป็นแบงค์ปลอมไปได้ยังไงอะ นี่มันเป็นเงินที่หนูขายขวดได้เมื่อเช้าเองนะคะ
แบงค์เนี้ยผมเช็คดูหลายรอบแล้วเป็นแบงค์ปลอมจริงๆ
โอ๊ยทำไงดีอะ คุณช่วยเช็คให้ฉันอีกรอบได้ไหมคะ พอดีฉันมีเงินอยู่แค่นี้จริงๆอะค่ะ
น้องครับผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ นี่มันแบงค์จริงนี่ครับ คุณลองดูดีๆสิ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมน่าจะดูผิดไปเองแบงค์เนี้ยเป็นแบงค์จริงนะครับ อันนี้ของของน้อง ส่วนนี้เงินทอนนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
คิดเงินด้วยครับ
ครับทั้งหมด75 บาทครับ
สแกนแล้วกันครับ
ได้ครับ
แบตหมดพอดี เงินสดดีกว่า งั้นผมขอซื้อแค่น้ำขวดเดียวก็ได้ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณครับ คุณเอาของไปก่อนก็ได้ ไว้คุณผ่านมาแถวนี้เมื่อไหร่คุณค่อยแวะมาจ่ายผมนะครับ
แล้วคุณไม่กลัวว่าผมจะไม่กลับมาจ่ายหรอครับ
ผมจะไปกลัวคุณทำไมขนาดแบงค์ปลอมเมื่อกี้คุณยังมีน้ำใจสลับให้น้องเขาเลย ผมเชื่อใจคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ